กล้องมันอาจจะเป็นแค่เครื่องมือเรา ที่ทำให้เราเดินทางเข้าไปเจออะไรสักอย่าง
เราไม่ได้เขียนเพื่อที่จะแสดงออกตัวเรา เวลาที่เราทำงานเราก็จะยุ่งอยู่แต่ว่าทำไงให้งานเรา perfect ที่สุด เวลาฉันเขียนก็เขียนเอาตาย
การสื่อสารที่ดีพี่คิดว่าไม่ควรชี้นำแต่อย่างน้อยๆคนฟังเนี่ยคิดตามได้ด้วยแล้วเถียงเราได้เห็นด้วยได้เถียงเราได้คิดต่อได้
ก็เขาเรียกผมว่าเจ้าพ่อเด็กแนวอะ เราอะอยากจะขุดวงที่แบบคนไม่รู้จักออกมาทำให้คนรู้จักมากที่สุด
ย้อนไปประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว บริษัทเฟอร์นิเจอร์โยกาเป็นบริษัทแรกที่สร้างความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในประเทศไทย
การที่เราเล่นละครเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ตามเนี่ย มันไม่มีนางเอกพระเอกหรือผู้ร้าย มันคือมนุษย์คนหนึ่ง